สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ ช่วงบ่ายๆเนี่ยก็พ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย
นี่นะ
มื้อนี้ลุงอ้วนมาหาเลาะพี่น้อง มาหาเลาะท่งเลาะท่าเลาะถ้ำ พี่ละมาเบิ่งงัวนำพ่อลุงนำอ้ายนะครับ อยู่ทางถ้ำพี่ละ เพิ่นเลี้ยงงัวนำถ้ำ งัวเพิ่นมีตัวใหญ่อ้วนพี่น้อง พิกัดกับพี่ละบ้านหนองหอยห้วยคู่ บ้านลุงอ้วนพี่ละพี่น้อง บ้านหนองหอยห้วยคู่ ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย พี่น้อง โอ้ เลี้ยงงัวในป่าถ้ำ ป่าหนาม ป่าผือ พ่อใหญ่น้อม พ่อใหญ่น้อมงัวงาม ลุงอ้วนบ่ได้ออกเลาะตลาดนัดเลยพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าว่าสิไปกับฝนตกอย่างคักเลย ทางบ้านลุงอ้วน ทางอำเภอโพนพิสัยนี่ ตกสองมื้อสองคืนแล้วพี่น้องเอ้ย ไปใส่ก็บ่ได้ หว่านข้าวไว้ก็สิเน่าเบิดแล้ว ส่วนพ่อใหญ่น้อมเพิ่นยืนเถลออยู่พุ่น สิไปถามรายละเอียดที่ไปเที่ยวมาก่อน เพื่อเลี้ยงงัวถามกับผู้ใด เลี้ยงผู้เดียวบ่ย้านบ่ในป่าน้ำนี่ <laughs> ลุงไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนรูปหล่อ
นั่นๆๆ งัวบักซาด
โอ้ งัวหลายตัวตัวนี้แม่
นี่มันลูกงัวบักซาดนั่นน่ะ
แค่ตัวลุงทั้งหมด
โอ้ ทั้งน้อยทั้งใหญ่อะ
ครับ
14 14 ตัว
14 ใส่ตัวใด
นี่ลูกงัวบักซาดแดงๆ
โอ้ แดงๆ หวะ โอ้
เพิ่นอันเขาอันบ่ขึ้น มันอันไปขึ้นโคมตัวใหญ่ๆ มัน เพิ่น โอ้ ล้มใส่ทางตึม
เพิ่นงามอยู่เนาะ โอ้ ใครอยู่ หุ่นมันก็ได้
ลูกอยู่น้องนึงนี่นะ
เอ้า ย่านลุงอ้วนทายแล้ว แล่นเขาในป่าน้ำพี่น้องเอ้ย
หากินหญ้าเนาะ
เออ โอ้ งัวแม่
เหลือแม่เดียวพันในเสื้อแม่ลูกกินนมนี่
ปีนี้เพิ่นขายตัวติลุง
บ่เลี้ยว เพิ่นขายจากปีอยู่ แต่ เอ้า เดียวอยู่ ตะกี้มีงัวแม่เดียว
อังคอกเลี้ยงจักปีแล้วเลี้ยงงัวนี่เหรอ
โอ้ย 6 ปีมัน 7 ปีแล้ว
6 ปีแล้ว
ตะกี้มีแม่เดียว เออ ตะกี้มีแม่เดียวเนี่ย แต่ปี 69 เขาขายเลี้ยงนะ
โอ้
มันมีแม่เดียวตัวนี้อันจอยๆ อันไม่เท่าๆ นะ
แม่คอกแม่รักบ่
แม่คอกแม่รัก เขายาวน่ะ เสื่องแล้ว
เพิ่นได้จักลูกแล้วนี่
ว่ามันเจ็ดแล้วบ่
โอ้ นี่บ่งัวเจ็ดลูกอ่ะ คือใหญ่คือเหลี่ยมๆ อยู่
มันเสื่องอีกเลยเนี่ย ก็ยกกวนนะ
โอ้ เพิ่นให้ลูกจักตัวแล้วนี่
เจ็ดไหม
เจ็ดตัว บ่อยู่นำลุงจักปีแล้ว
ปี 59
ปี 59
ปี 59 60 ก็มาออก 60 ก็มาออกอีนั่น
นี่ 67
ลูกมันน่ะ กงกงกงจงอีใหญ่ๆ นั่นล่ะ ติดทองมา 3 เดือน ไปซื้อเอา จักปีเราจะว่า 7 ปี 8 ปีวะ 7 ปี
บ่ 7 ปี 7 ปี 8 ปี 8 ปี
59 ปลายปีเด้
บ่
เดือนยังว่าเดือน
7 ปี 8 ปี 9 ปีสีเขา
ยังว่ามีนาบ่หือ
โอ้ งัว
มิถุนา
มีแต่งัวใหญ่ตัวนี้
มิถุนาล่ะ ลุงปู่เขาไปซื้อเดือนไปแม่นี่
ครับ บ่ทันวายตัวติว่าสิขายตัวใดก็วันนี้ว่าสิขายงัวถึกเพิ่น
เอาพวกเจ้าออกอยู่
บ่สิเอาขายอยู่
อันอ้วนก่อนจักหน่อย
โอ้สิร้อนอ้วนก่อนมันสิอ้วนปานใดอีก
เอาท่านอ้วนนี่นี่แหม่
ว่า อันนี้บ่งัวเพิ่นอ้วน
โอ้มันหัวก็ได้กินยาท่ามนี่แม่ตะกี้ไปลงมาดิ
จังสิลงบ่ได้บ่
เอาไปบ่ค้าเข่าก็นี่
ค่าน้ำปังเขาเจ้า
เลี้ยงแต่อยู่หน้ามันก็จอยตัวมันก็โซบตัวมันบ่ได้กินยาอิ่ม น้อยกว่าละมาเก่าแล้วก็ตัวผู้หาตัวไปดิ
เก็บภาพบรรยากาศในป่าน้ำป่าถ้ำพี่น้องเอ้ยในป่าผือ
ตัวผู้สี่ตัวที่มันใหญ่ที่งัวปี
หอยน้อมเพิ่น
ปีกว่ากับปี
หัวเก่างัวลงมาได้ว่าซั่นตะเกียค่าปลาเขา ปลาเขาหน้าปังเขาเจ้านี่หน้าปังหน้าแซงผมก็เกี่ยวออก
กินบ่อิ่มเลยก็
ใส่หมูไปใส่เบิดขึ้นมาผู้เดียว
คนตัวเขาว่ามาแล้ว
โอ้
ตัวมือมีหลานมานำบักเก๊กมานำ
มาเก็บไปทางไหน
ยังว่าขังคอก
โอ้ขังคอกว่างัวเสียเกียกมื้อนี่
กินเสียเหือเหือบ้านเราขึ้นหน้าเจ้าก็ไม่เห็นบ่ซั่นน่ะ
บ่เห็นบ่เห็น
บ่เห็นว่าแสดงว่าไปอีคอกซั่นน่ะ
ครับ
กินตัวมันไป
มีแต่ปลาหนามปลาผือพี่น้องเอ้ยบ้านซุมื้อนี้
น้องน้ำบ้านพันเนี่ยยาวเด้มันนี่งามครับงามเนี่ยน้ำ โอ้ไม่ใช่น้ำปังกับมันกระโปงสิ
โอ้นี่บ่แม่เขาแม่หลัก
อันนี้แม่สาว ลูกมัน
บ่
ลูกที่เขายาวนะนี่ลูกง้วนพะยังอันเฉียว
บ่
ลูกบักบัวขาวตะกี้หางดอก
โอ้
ได้แม่นั้นซื้อหัวกระซื้อ ลูกมันเบลตาง้อซื้อเพิ่มไหมมีแต่เดียวนี่แม่บักน้ำซื้อมาตอนนั้นหนังนี่มันอ้วน
โอ้ยังซื้อมาเพิ่มอีกอยู่
โอ้มันปีได้ใช่ปะได้เลี้ยงแม่ได้3-4 ปีแล้วเขาซื้อนี้เพิ่มนะ
ว่า
แม่นั่นนั่นหนังหัวบ้านนั่นหนังนี่นั่นนี่ลูกมันอีเป็น
โอ้
สองลูกสามลูกแล้ว
เขาเอามาถามซื้อเราเตี้ยบักเทิกหน่อยเตี้ย
มันมีคนมาถามอยู่นี่น่ะเขาเท่าภาษาถามหากินซื้อ เขาเจ้าว่าเลย
ให้มันอ้วนซื้อก่อนให้มันอ้วนก่อนเตี้ย
เออมีเนื้อมีหนังก็นี่แม่
โอ้ยมันก็อ้วนน่ะล่ะ
ขากระยามาตั้งแต่ว่ามันอ้วนอีกหน่อยก่อนเขาไปจังว่าขายว่าตา
โอ้
เท่าไหร่พะไยเป็นดิไปแล้วว่า18คนแล้วแล้ว
เออ
เปิดต่อเนาะต่อป่ะ
เลี้ยงงัว
เปิดต่อเนาะของเจ้าเบี้ยโตนะ
8-9 ตัวนี่แหละครับ
เดี๋ยวหลายมาฟังอยู่
โอ้เพิ่น เลี้ยงงัว เมื่อกี้ปีอังคอกกับพี่น้อง6 ปี 7 ปีเนาะ8 ปี
งัวที่แรกกับแม่เดียว
เอามาเลี้ยงแม่เดียว
มันบ่ได้ซื้อหลายคือเขาคันมี3-4แม่โอ้ยเต็มคอกคือยายกุลแล้ว
บ่
ยายกุลแล้วซื้อมาทีละปีนั้น4แม่หาแม่เนาะ
ครับ
สองขามคม4คมเหมือนเลย ปล่อยไปลงทุนหลายของเขาเนาะ รวมแล้วลงทุนได้60,000กว่านี่ละผู้ข่อยของเขาเป็นแสน2 แสนถึงเนาะ เอาใช้เงินเดี๋ยวของที่เรียกกับมีเงินหาหมื่นนึงเนาะ ไปซื้อ ตอนเรานี่ง้อกับย่างก้อนนี่อยู่
ครับบรรยากาศงัวถ้ำพี่น้อง
น้ำฟ้านี่ก็ขนาดหรอกน้ำ
งัวถ้ำ
ว่าเสียลมพัดกูเห็นว่าไปมึง อย่างนี้น้ำไปครับนี่
ลุงอ้วนก็บ่ได้เข้าแวะตลาด มื้อนี้ตลาดนัด บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลหนองหลวงอำเภอโพไร่ เปิดทุก เช้าวันศุกร์พี่น้อง ลุงอ้วนว่าสิไปมื้อเช้านี่โอ้ยว่าสิไปเบิ่งราคางัวราคาควายฝากพี่น้องเจ้าท่านฝนถือลงมาพี่น้องเอ้ยสองมื้อสองคืนเหรอบ้านลุงอ้วน ไปบ่ได้เลย เลยมาหาเลาะทงเลาะถ่ายทำคลิปนำพี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัวน้ำโคกน้ำท่ามสนอกพอดีมาพ่อลุงใหญ่เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ท่ามน้ำปลาน้ำปลาผือเพิ่นล่ะเพิ่นว่าสิขายบักเทือกน้อยอยู่ว่าให้มันใหญ่จังน้อยก็อ้าวสิใหญ่หดใส่อีกว่าสนอก <laughs> พะยน้อม <laughs> หัวกันลงมาถึงยาว่าหั่นก็สิลงมาบ่ได้ค่าป้านะเขาหน้าแซงก็เจ้าโอ้เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ยหน้าท่ามหน้าปังก็เจ้ากำลังเก็บเกี่ยวออกงัวก็ลงมากินหญ้ากินผือได้ฝนก็ดีครับหายทั้งโคกในน้ำท่วมโคกอยู่เลี้ยงงัวงามแท้พญาน้อมนี่มีแต่งัวใหญ่ๆ
โอ้ปุ๋ยเพิ่น
มีแต่งัวใหญ่ๆ
ปุ๋ยใส่หยัง
อันนั้นหัวอาหารปลาดุกหน่อยครับ
นี่หัวปลาดู
ครับ
ก้อนปุ๋ยเบิ่งบ่ออกในตานะ
โอ้นี่ตีแม่ข้อแม่รักเพิ่นนะลุง
โอ้เขายังเดี๋ยวไอ้เฒ่าคนแม่
อันนี้นะเขาเง่านี่ละนี่
บ่แม่นพูดมีสุดท้ายหมู่คนสุดท้ายหมู่แม่
ว่า โอ้
ลูกมันลูกแรกมันก็นี้ข้างหน้ามัน
โอ้เพิ่นก็ค้ำคูณตัวละเนาะ
แต่ว่าคันเนี่ยคันเนี่ยเสือเราอ้วนเลยเด้
ว่า
หมูก็เสือได้จากมือได้ปีละลูก
ค้ำคูณแท
ปีละลูก
้เลี้ยงงัว
อันนี้ก็ลูกมันละเนี่ย
มีโรคมีภัยแม่งมาบังเบียดบ่ลุง
บ่คอยอยู่คอยอยู่ละคอย
แล้ว โรคภัยก็บ่มีบังเบียด
คือมูอยู่ละ บ่
ยาฉีดยาบำรุงยาพยาธิได้ฉีดบ่
ยาพยามิแต่เสื้อแต่ยาเม็ดไม่กิน
อ๋อช่วงนี้ราคางัวถูกเราบ่อยากซื้อมาเพิ่มบ่ลุงหรือจังได
ถึงว่า
ฮะ
เพิ่มบ่
ครับซื้ออยากซื้อมาเพิ่มอยากว่าหรือจังได
มาเพิ่มบ่ โอ้บ่แล้ว
บ่เอาแต่ของเจ้าของนี่ก็หลายแล้วติ
กำลังมาถึงแล้วกำลังมาถึงกำลังแซงช้ำนี่แหละกำลังมาถึงแล้ว
กำลังมาถึงแล้ว
ขามาไปมันน้ำได้
<laughs> ขาไปแล้วบ่ไหวแล้วว้าย
ใจเอาอยู่แต่ว่าขามาไปแล้วเขาขาว่าไปไว้ดูสั่นโอ้ยมันก็บ่ไปให้แล้ว
อยากเมื่อยแล้วติ
ยอกยอกโยยขา
โอ้
ลูกว่าเขาแล้วได้พ่อแต่จีกูขึ้นยางไว้อยู่ใช่ไหม
คนขยัน คนขยันพ่อใหญ่นอมงัวงาม
ไม่เดือดหรอ ไปถ่ายสะพานนี่เบิ่งเนี่ยอ้วนตาหน้าเบิ่งเนี่ยแหละลงกินเนี่ยแหละลากสักลากนี่สิ
บ่เขาเจ้ากำลังก่อสร้าง
ตาหน้าบ้าน ตาหน้าบ้านเฮาไปเบิ่งท้ายของนั่น
อันนั้น
ฝนตกกระจกไป
ข้างบนเขาเจ้ากำลังก่อสร้างโครงการเฮ็ด
ล้าน
ประตูน้ำพี่น้อง
คนไปเบิ่งใกล้ๆจะถ่ายออกใกล้ๆ
ไว้น้ำล้นประตูน้ำ
ขยายทางถนนออกอีก
โครงการหลายร้อยล้าน
ขยายให้หลัง
ต่อไปก็จะ
โดนแดนอ้อมได้พุ่นแล้ว
โอ้ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึงพุ่นแล้ว
ไว้มาว่าแล้วในอ่าง เอาที่จกดินในอ่างนะมันถมขอบคูไปเรื่อยๆ
ครับ โอ้หญ้าหลายเนาะหม่องเลี้ยงงัว
คันหนามบ่เกิดเนี่ยคันได้หยา
อุดมสมบูรณ์ขนาดวะ
คันบ่ไหววะ ลงหอบพุ่นแล้ว มีควายดำก้อนเนี่ยนั่น
ฮะ
ควายพระผีกับม้าแต่ลงทั้งพุ่น
หมูควายเขาจะใส่หมูควาย
ลงทั้งน้องกับสำขามั้งหัน
ครับ ฟังท่านนั้นมันควายเขต ตำบลทอนรับวะ
แม่นทั้งเขาเจ้ามาเลี้ยงอันนี้แล้วเนี่ยนะกำนันเก่านี่ เดี๋ยวนะกำนันเก่านี่นะบ่กว้างไป
อันนี้ระหว่างเขตต่อเขตพี่น้องเอ้ยเขตจังหวัดหนองคายกับอุดร
มาถึงอันบ้านทอนถึงบ้านนั่นน้อง
ครับ
แอกบ้านนั่นสายพิสัย
ฝากฟังทางนี้เป็นเขตหนองคายฝากหวยทางนั้นเป็นเขตอุดร
โอ้คุยกับเจ้าหลาย
<laughs> เลี้ยงงัวอยู่ชายแดนเนี่ยพญาน้อม
เป็นอุดรเด้
เลี้ยงงัวชายแดนจังหวัดก็ครับเด้จังหวัดหนองคายกับอุดรครับพี่น้อง
นอนแดงกัน
พญาน้อมเรายังสนุกยังม่วนกับการเลี้ยงงัวอยู่ แล้วไว้สะสมไปอีกสักก้อนว่าซั่นบ่ทันว่าขายดอกว่าซั่น
ลาก็ว่าตัวปูน้อยละ ตัวแม่อนุรักษ์ก่อนตัวแม่อนุรักษ์ก่อน
<laughs> สิขายอยู่สิขายตัวผู้น้อยอยู่ว่าซั่น
อันนั้นสีก่อน
แต่มันถือ ยาถือหยังจักหน่อยก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า
เขาก็ได้กินยาไปมันไปพูดไป
มันก็ว่าพ่อยา
ไปเซเว่นลงไป ผู้ซื้อตัวได้งัวไป
เออ อันนี้นางนี่ซื้อวางในนางอันนี้
นางเซเว่น
ฮะ
ที่เบอร์ตั้งให้เซเว่น
นางเซเว่น
เซเว่น
ว้าย
และอันโฟนั่นโฟนั่นตัวนั้นแม่นางเอ้ยแม่หลังนั้นนวล
เฮ้ย
นั่นนวลอันที่ขาวขาวเนี่ย
โอ้นางนวล
อันซื้ออะโฟ วันโซฟีเนี่ยวันทูทีโฟ
โอ้ 1 2 3 4 5 นะ
แต่ว่ายังจะเกียรติที่ยังซีที่ยังที่เบอร์มันตั้งให้
<laughs> ว่า
น้องมันกับเจ้าพญา
ว่า
ไอ้คนแบบบ้านเจ้าพญาเนี่ย เอาไว้ซื้อกับพูด อันนี้สิงขอนอันนี้ โอ้ข่อยว่าปีกายข่อยว่าเป็นตุ้มบ้านที่บ่เศร้าเนาะ ล้อมปียกล้อมปีเนี่ย
ครับ
เป็นสองเที่ยวเลยยังข่อยเป็น2 ปี2 ตัวปีละตัวปีว่าเป็นนั้นใครอยู่
ปลอดภัยดี
นี่ปลอดภัยเลย คนเศร้ากับหัวกับเศร้าเนี่ยเนาะตาคนกับบ่เศร้าดอกว่าคนก็ได้
ครับ
กลางห้างแหละโลกกัน ของคนก็ได้ หมอบ้านมาน้ำกันกับของคนนะท่าน หมอก็เป็นเด้ หมออันอุดร หมอผสมเทียม ผมก็เป็นเหมือนกัน บ้านเนาะกับพญายัน นั่นเนาะเป็นไรใครว่าบางทีว่าเข้าเนาะพญายัน ไปเมา
<laughs>
อ้าสิ
<laughs> เป็นได้ก็หายได้
คนแล้วของเขาเจ้าลองเอามาทั้งกระต่ายได้แหละ
ครับ
ตุ้มเดียวกับตายบ้านน้านางบ้านน้องนากล้องเด้มันคนเก้าอีซอยน่ะ
ครับ
ตุ้มเดียวมันก็ฉีดยามาทันตาย
ครับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นการหาเลาะเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงงัว อยู่หน้าปังหน้าแซงครับ ในป่าหนามป่าผือ
เขตอุดร
เขตอุดรเขตโต้เขตหนองคาย หนองคายกับอุดรครับ <laughs> ชายแดน มีลำห้วยควงกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนาเนี่ย ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วน ขอความโชคดีเป็นของพ่อแม่พี่น้องนะครับ เบิร์ดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ